จะร่วงเยอะ
เพื่อนๆครับวันนี้เราพามาดูทุเรียนในระยะผลอ่อนนะครับ
ได้ ร้อนนะครับ
ที่ ดอกพึ่งบานผ่าฝน
ถ้าฝนไม่ตกมาทุเรียนก็จะ
นะครับ ก็มี บาง
ร้อนนะครับ พรุ่งนี้ถ้า
ดอกนะครับที่
ไม่
ยังบานยังไม่หมดนะครับ
ทุเรียนเขากินอาหารไม่ได้นะครับ
วันนี้เราก็มาดูในระยะผลอ่อนนะครับ ทุเรียน
โอเคครับ
หมอนทองนะครับ
คือ
ที่ดงดินแดงหนองบุญมากนะครับ ก็
ผม
อยู่ในระยะผลอ่อนแล้วนะครับ
พรุ่งนี้เราจะมาลงแคลเซียมโบรอนแล้วก็ ศูนย์ห้าสองสาม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาฉีดแคลเซียมโบรอนนะครับ ถ้าฟ้าเปิดก็เป็นอันดีนะครับ
แล้วก็บำรุงใบ
แสงแดดมาก็โอเคเลยนะครับ ฟ้าปิดมาสองวันแล้วนะครับ ทุเรียนไม่ได้กินอาหารนะครับ
ออกจากดงกันดีกว่า
ถ้าฟ้าไม่เปิดก็มี
เขา กำลัง
โอกาสลูกจะไม่ยังไม่โตนะครับ ก็มีสิทธิ์หลุดร่วงกันได้อีกนะครับ
เขา เรา ยังอยากจะมานะครับ
ก็ภาวนาให้ฟ้าเปิดนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ
นะครับ อยากเห็นทุเรียน
เราก็จะมาฉีดแคลเซียมโบรอนแล้วก็ให้อาหารกันตามสเต็ปเลยนะครับ